สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายฉิมพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอันพริกไทยเด้อจ้า สิบอกว่านี่ สีแดงๆ นี่เขาเอิ้นเห็ดพริกไทย เอาไปดองจ้าพี่น้อง นี่ ดอก เฮาสิเอาแต่ดอกอ่อนๆ งามๆ จั่งซี้เด้อ ตัดเอาแค่นี้พอ เอาแต่ดอกมัน ดอกน้อยๆ จั่งซี้ ดองเกลือแซ่บจ้าพี่น้องจ้า ดอกน้อยๆ ตุมุตุมิ ดอกเฒ่าๆ บานๆ บ่เอาเด้อพี่น้อง ยายฉิมก็สิพาเอาแต่ดอกน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ มันแซ่บ ขามันแข็ง หย่ำกรุบกรุบกรุบดีๆ เด้ กำลังขึ้นป่านี่ โอ้ย หลุดแล้วหัว บายน้อยเดียวก็หลุดแล้วหัว ขึ้นหลายคักจะเวิ้งนี่ เฮาก็สิเลือกเอาแต่ดอกงามๆ เบิ่งพุ้นพี่น้อง ขึ้นเต็มอยู่จ้ะ เห็ดพริกไทย โอ้ เด็ดกระเด็นกระดอนอันนี้ ดอกจั่งซี้ก็เอาได้เด้อพี่น้อง แต่ว่ายายฉิมบ่เอา ยายฉิมสิเลือกเอาแต่ดอกจั่งซี้ ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ เอาไปดอง เห็ดตัวนี้มันสิมีรสแบบว่าขมๆ เฟื่อนๆ คือพริกไทยอะพี่น้อง เขาก็เลยเอิ้นเห็ดพริกไทยจ้ะ เอามีดตัดเอาเนาะ มันจะงาม ฝนก็ตกเด้ สงสัยฝนมันตกตอนนั้น สิค่อนสิแจ้งพี่น้อง ถนนเปียกป่าซุ่ม โอ้ ดอกอ่อนๆ เยอะมากเลยจ้ะ เก็บเห็ดพริกไทยกันค่ะ ดองแล้วก็เฮ็ดสลัดแซ่บจ้ะ เห็ดตัวนี้มันสิแข็งๆ ดอกอ่อนๆ นี่ดองแซ่บพี่น้อง เห็ดขึ้นหลาย เฮาบ่ต้องไปเอาดอกบาน ปีใดมันบ่ขึ้นมันแล้งก็ดอกบานก็เอาอยู่ แต่ว่าปีนี้เอาแต่ดอกอ่อนๆ อุ้ย หลายหลายหลาย เขาเอิ้นกั้งกาเซียนี่นะคะ อันเนี้ย เอาแต่แค่เวิ้งนี่ก็ได้กระปุกหนึ่งแล้วพี่น้อง บ่ดองหลาย เพราะว่าสามีบ่กินนำ กินผู้เดียว ดอกตะมุตะมิเอา แนมเห็นอยู่ว่างั้น งวกกลับมาบัดนี้ หาบ่พ้อ งวกกลับมาบัดนี้หาบ่พ้อ ป่าเขาจะเป็นป่าเป็นแปนแบบนี้พี่น้อง ป่าโล่งๆ เป็นแปนแบบนี้ล่ะ เขาสิอยู่เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็นซุมเป็นซุม อันดอกไม้ป่าก็งามงามนี่ กินได้เด้นี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าคนฟินเขาไปเฮ็ดกินจั่งใดเด้อพี่น้อง เคยเบิ่งในรายการโทรทัศน์อยู่ The Master Chef ของฟินแลนด์เขาจะเอาให้ เอาอันผักหญ้าพื้นบ้านไปประกอบอาหาร เอาไปแต่งจานกับข้าว เขาเจ้าเฮ็ด แล้วเบิ่งนี่คือผักกาดนี่ แล้วเบิ่งพี่น้องจ้า งามแฮงงามหาย ดอกน้อยๆ ส่ำนี้เอา <laughs> อากาศแบบป่าเขามันบริสุทธิ์หลายพี่น้องเอ้ย มันเป็นหญ้า มันบ่ได้มีสารพงสารพิษอีหยัง มาเบิ่งเห็ดเช้านี่ หมากไม้เก็บไปพอแล้ว ลูกค้ามาเอามื้ออื่นสี่ถัง เก็บไปไว้ห้าถังเลย เก็บไปเผื่อแล้ว นี่ล่ะจ้ะ ก็ค่อยๆ ตอด ค่อยๆ เก็บไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันหลายแฮง เป็นดงอยู่จ้ะ จั่งซั้น ขามันก็งามๆ นะพี่น้องเนาะ ตัดยาวๆ เอาบ่หือ ตัดยาวก็บ่ได้อีกแล้ว มันขึ้นมาเทิงขี้ดินขี้หญ้า สิได้ตัดสั้นๆ คือเก่าซั่นตั๊วเนาะ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เป็นซุมเป็นแซวจั่งซี้พี่น้อง ขึ้นหลายคักจ้ะ เห็ดพริกไทยนี่ ต้องไปฟ้าวเก็บ เยอะมาก เอาได้พอแล้วมั้งนี่ เฮ้ย ยายฉิมนี่ เก็บหลายมันสิเลยขวด <laughs> เดี๋ยวสิกินบ่หมด คาดว่าฝนมันสิตกอีกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เป็นครึมๆ แดดๆ จั่งใดก็บ่รู้ เป็นตาเห็ดเผิ้งหวานออกก็บ่ออก เอาหมดแล้วจ้ะเวิ้งนี่ เวิ้งนี่หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นเห็ดกินได้เด้อจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งชนิดหนึ่ง ดอกน้อยๆ จั่งซี้เอาไปแกงแซ่บ เวลาเฮาต้มแกงแล้วมันสิเป็นสีชมพูจ้ะพี่น้อง ยายฉิมเอิ้นมันว่าเห็ดเผิ้งไก่น้อย แกงแซ่บๆ จ้ะ เอาไปดองก็แซ่บ สีมันสวยพร้อม เวลาเฮาต้มแล้วมันจะเป็นสีชมพูม่วงๆ มัก <laughs> ความที่สีนางสวย เก็บเอานำจ้ะ เอาแต่ดอกตุ่มๆ จั่งซี้ละ เห็ดป่าเต็มป่าอยู่ นี่เขาจะคือเห็ดเผิ้งตรงที่ว่า ด่างเขาจะเป็นแบบนี้ เห็ดเผิ้งทุกชนิดทุกสายพันธุ์กินได้หมดจ้ะ แต่ว่ารสชาติจะแตกต่างกันออกไป มักเห็ดเผิ้งไก่น้อยตัวนี้ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเมือก บ่ค่อยมื่น กินแซ่บกว่าเห็ดเผิ้งแนวอื่น ข้อยว่าดอกว่า เอาไปเก็บหม่องอื่นต่อพี่น้อง